ค่ะอย่างที่ช่วงที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้นะคะเรื่องของการผ่อนรถผ่อนบ้านถ้าใครมีปัญหาหรือว่ากำลังจะเริ่มผ่อนรถผ่อนบ้านนะคะกำลังคิดไม่ตกเลยทีเดียววันนี้เรามีผู้มาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องนี้ค่ะคุณฉัตรพงศ์วัฒนจิรัตน์ผู้บริหารงานพัฒนาการให้คำปรึกษาลูกค้าบุคคล K-Expert ของธนาคารกสิกรไทยอยู่กับดิฉันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณฉัตรพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ
แหมก็เหมาะเลยนะคะกับตอนนี้ที่มีการพูดถึงนะคะ
อืมใช่เลย
ค่ะ
หนี้ในภาคครัวเรือนที่เริ่มจะน่าเป็นห่วงก็เป็นค่าใช้จ่ายที่
ครับ <chuckles> ค่าใช้จ่ายก็พุ่งขึ้นอีก
ค่ะ
พุ่งขึ้นด้วยค่าครองชีพต่างๆนะคะที่สำคัญก็มาจากการผ่อนบ้านแล้วก็ผ่อนรถเนี่ยแหละนะคะแต่ก็มองย้อนกลับไปว่าจริงๆเนี่ยก่อนที่จะมีการผ่อนบ้านผ่อนรถ
นะฮะ ครับ อืม
ทางสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็ต้องมีหลักเกณฑ์ในการที่จะปล่อยเงินกู้นะคะในสัดส่วนแต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วในทางปฏิบัติเขาก็มีหลักเกณฑ์อย่างนั้นอยู่แล้วแต่ทำไมเรายังเห็นว่าปัญหาตรงนี้ยังเกิดขึ้นอยู่ล่ะคะ
ใช่ ครับ อืม คือต้องบอกว่าทางพวกสถาบันการเงินหรือแบงก์นะครับหรือบริษัท
อืม
leasing ก็ดูให้ส่วนหนึ่งแหละ
ค่ะ
สิ่งที่เขาดูนะครับก็คือดูว่าเวลากู้ไปแล้วจะผ่อนไหวไหมนะครับ
อืม
ตัวหนึ่งที่เขาดูเรียกว่าความสามารถในการผ่อนชำระหนี้
ค่ะ
ซึ่งก็กำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้ในแต่ละเดือนนะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดคนเงินเดือนสักไม่เกิน30,000อันนี้บอกว่าความสามารถในการชำระหนี้อยู่ที่ 40%นะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
คือประมาณไม่เกิน 12,000 บาทต่อเดือนนั่นเองแต่ถ้าเงิน
ค่ะ
อืม
เดือนสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับสมมติว่าเป็น 30,000 ถึง 70,000 บาทความสามารถในการชำระหนี้จะคิดที่ 50% ของรายได้ต่อเดือนนะครับ
โอ้เยอะขึ้น ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วถ้าเกิดเงินเดือนสูงขึ้นอีกสมมติว่ามากกว่า 70,000 บาทขึ้นไป
ค่ะ
ความสามารถในการชำระหนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นไม่เกิน 60% ของรายได้ในแต่ละเดือนนะครับก็ต้อง
ค่ะ
อืม
บอกว่าที่สถาบันการเงินดูก็คือดูว่ากู้ผ่านหรือเปล่าแต่ว่าปัญหาที่เกิดคือเมื่อกู้ไปแล้วจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับก็คือตัวเราเองก็ต้องดูตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
เวลากู้ไปแล้วนะครับสิ่งที่เกิดปัญหาตามมาก็คือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ ผู้กู้อาจจะไม่ได้คิดเตรียมเผื่อไว้นะครับ
ค่ะ
อย่างตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาที่เราไปกู้รถคนเงินเดือนสัก 30,000 ละกัน
อืม
สมมติว่าความสามารถในการชำระหนี้เป็น 40% อาตีง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ละเดือนจะผ่อนประมาณ 12,000 บาท
ค่ะ
อืม
เหลือเงินเท่าไหร่ครับเหลือเงิน 18,000 บาทจริงๆดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมครับ
18,000 บาท ค่ะ
ค่ะ
น่าจะไหว
อา
แต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยหลักๆเลยนะครับค่าประกัน
โอ้มีรถก็ต้องมีประกันรถ
เบี้ยประกันรถยนต์ แน่นอนว่าถอยป้ายแดงออกมายังไงก็ต้องประกันชั้น
ค่ะ
ประกันชั้นหนึ่ง
1แหละ ประกันชั้น 1ก็ตกแล้วประมาณสัก
ค่ะ
18,000 ถึง 20,000 บาทนะครับตกเป็นต่อ
ต่อปี
อืม
เดือนอันนั้นต่อปี
ค่ะ
ตกเป็นต่อเดือนก็ประมาณสัก
ก็
1,500 บาทประมาณนั้น
ค่ะ
ค่ะ ไปละ 18,000
ประกันไม่พอ นะครับโดนไปอันนึง
ค่ะ
มีค่าบำรุงรักษาอีกนะครับปีหนึ่งก็ตกประมาณ 10,000 บาทหรือหมื่นกว่าๆถ้าตีออกมาเป็นกลมๆต่อเดือนก็ประมาณสัก 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ
ค่ะ พันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
มีรถก็ต้องใช้รถใช่ไหมครับค่าน้ำมัน
ค่ะ
ค่าทางด่วน
อืม
ค่าที่จอดรถอีกใครทำงานแถวสีลมพระราม4จะรู้ดีว่าเดี๋ยวนี้ค่าที่จอดรถนี่
ค่ะ
2,000 บาทอาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับไม่รู้เอา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยู่เปล่า
อืม
เอาเป็นว่าตีเหมาๆกลมๆค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ตามมาเนี่ยตกแล้วประมาณสัก
อืม
6,000 ถึง 7,000 บาทต่อเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
เกิดคนที่มีเงินเดือน
ตายละ
30,000 ใช่ไหมครับผ่อนหนี้
ค่ะ
ผ่อนรถไป
เดือนละ 12,000 ต้องบวกค่าใช้จ่ายที่เกิดจากรถเพิ่มขึ้น
12,000
รถ
มาอีกนะครับ
ค่ะ
อืม
เบ็ดเสร็จสมมติว่าเป็น 20,000 บาทต่อเดือนแล้วกัน
ค่ะ
20,000 บาทนั่นคือ2ใน3แล้วนะครับ
โอ้โฮเหลือ
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดไม่คิดว่าจะประหยัดภาษีไม่คิดว่าจะต้องซื้อเบี้ยประกัน
10,000 เดียว ค่ะ
บางทีอาจจะไหว
อืม
แต่บางทีถ้าเกิดมีเป้าหมายอื่นล่ะสมมติอยากจะเก็บเงินแต่งงานหรือว่าจะไปใช้จ่ายที่พาถะไปเที่ยวต่างประเทศบางทีตรงนี้มันทำให้ตึงตัวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้โฮ
ค่ะ จริงๆแล้วผ่อนบ้านก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ผ่อนบ้านก็มีเหมือนกัน
อืม
ผ่อนบ้านนี่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตามมาเหมือนกัน
ผ่อนบ้านนี้เรียกว่าโดน2ช็อตนะครับช็อตแรกคือตอนซื้อบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ซื้อบ้านก็มีค่าจดจำนองจดจำนองก็ 1% 1% ก็คือประมาณล้านละหมื่นนอกจาก
บังคับประกัน อาๆด้วย ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี้ก็มีค่าธรรมเนียมการโอนนะครับก็
ค่ะ
2% หารกันคนละครึ่งระหว่างผู้ซื้อผู้ขายก็ล้านละหมื่นอีกเหมือนกัน
อา
คราวนี้ช็อตนั้นไม่พอนะครับบางทีอาจจะจ่ายไหวแต่ว่ามีค่าส่วนกลาง
ค่ะ
อืม
ค่าส่วนกลางเสร็จมี
ใช่ค่ะ
ค่าเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์บางอันก็
อาตกแต่งอืม
ตกแต่งด้วยก็ตกแต่งชุดครัวก็อาจจะประมาณสักร่วมแสนนะฮะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชุดครัว
ค่ะ
ถ้าซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็อาจจะหลักพันหลักหมื่นแต่ว่ารวมกันหลายชิ้นก็
อืม เป็นแสนเหมือนกัน
เบ็ดเสร็จนะครับเป็นแสนเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีเงินสำรองเผื่อไว้
ค่ะ
ค่ะ
เตรียมวางแผนการใช้จ่ายไว้ล่วงหน้ามันจะทำให้เกิดอาการเงินตึงมือนะครับ
อืม
อืม
พอเงินตึงมือปุ๊บอาจจะต้องไปใช้บัตรเครดิตหมุนเวียนอะไรต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ
นี่ยังไม่รวมค่าซ่อมแซมบ้านบางทีน้ำประปารั่ว
ซึ่ง อ๋อ อ๋อครับ
ห้องน้ำใช้ไม่ได้ก็ต้องจ่าย
ยังไม่รวมน้ำท่วมนะปีนี้ยังไม่มีน้ำท่วม
<laughs> ใช่
ค่ะ
ครับ
โอ้ลำบากคน
อา
โอ้โฮ
มีบ้านอีกนะ
นะคะ
ใช่
ค่ะ
ทีนี้มาดูในทางแก้กันนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราก็เห็นกันในกรณีที่บอกว่ากู้รถคันแรกมาแล้วก็เริ่มจะผ่อนไม่ไหวนี่ก็เป็นประเด็นที่ต้องฟังด้วยเหมือนกันนะคะถ้าหากว่าผ่อนไม่ไหวจะเกิดอะไรขึ้นคะต้องทำยังไงด้วย
อืม ครับ อ๋อ ครับ โดยกระบวนการนะครับถ้าผ่อนไม่ไหวคือผิดนัดชำระหนี้ในงวดแรก
ค่ะ ค่ะ
ทางบริษัทผู้ให้เช่าซื้อจะเริ่มคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้นะครับ
อืม
ติดต่อกัน2งวดจะเริ่มส่งจดหมายทวงถามครับพร้อมกับการเก็บค่าธรรมเนียมในการติดตามหนี้
ค่ะ อืม
พอผิดนัด3งวดติดต่อกันจะส่งจดหมายแจ้งมาอีกคราวนี้จะบอกว่าถ้าผิดนัดชำระงวดหน้าฉันจะยึดรถแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับพอเดือนที่4ถ้าผิดนัดติดต่อกันปุ๊บก็ทำการยึดรถเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
สิ่งที่ควรทราบนะครับคือเมื่อบริษัทผู้ให้เช่าซื้อทำการยึดรถไปแล้ว
อืม
ไม่ได้ถือว่าจบนะครับ
ค่ะ
อ้าว
ผู้ที่
เรายังมีหนี้อยู่นะ
ใช่คนที่
<chuckles>
ค่ะ
ซื้อรถมาก็ยังเป็นหนี้อยู่
อืม
นะ
ค่ะ
คือเขาจะเอารถอาจจะไปขายทอดตลาดหรือว่าเอาไปตีราคาอะไรต่างๆ
อาแล้วค่อย ค่ะ
ก็ว่าไปแต่ว่า
อืม
มูลหนี้ที่ การขายรถนั้นไม่ครอบคลุมนะครับ
ค่ะ อืม
คนที่เป็น ผู้ซื้อรถแต่เดิม
ผู้กู้นั่นแหละอา
ผู้กู้นั่นแหละนะครับก็จะต้องจ่ายอีกเหมือนกัน
ค่ะจ่ายส่วนต่าง
อืม
แต่ส่วนต่างก็เรียกว่า
นะคะ
ค่ะ
เสียเครดิตด้วยแล้วก็ต้อง
ค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยเสียรถไปด้วยโอ้
เจ็บตัวทีหลังนั่นไง
โดนหลายกระทงนะครับ
เออ
แล้วบ้านเป็นเหมือนกันไหมคะถ้าเกิดว่าโดนยึดไปแล้วเนี่ยหมอหนี้ไม่จบเหมือนกัน
ค่ะ
บ้านก็เป็นลักษณะเดียวกันครับแต่บ้านเนี่ยก็จะแตกต่างจากรถอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เวลาเรากู้ซื้อรถนะครับกรรมสิทธิ์ในรถยนต์เนี่ยเป็นของบริษัทผู้ให้เช่าซื้อ
อาใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เวลาเรากู้ซื้อบ้านกรรมสิทธิ์เป็นของเรานะครับเพียงแต่ว่าเราเอาไปจดจำนองกับธนาคารเท่านั้นเองนะครับ
อืมของเราค่ะ อืม
ค่ะ
ดังนั้นมันก็เลยบอกว่าการที่จะมายึดรถเนี่ยสามารถทำได้ง่ายกว่าเพราะบริษัทผู้
ค่ะ
อืม
ให้เช่าซื้อเป็นเจ้าของรถนะ
ค่ะ
อืม
แต่เวลาการยึดบ้านเนี่ยครับจะต้องส่งฟ้องศาลอะไรต่างๆนานาซึ่งก็กินกระบวนการนานกว่ากระบวนการในการยึดรถก็อาจจะสักหลายเดือนไปถึงปีหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ อืม
<coughs> แต่ว่าตรงนี้คือยังไงซะเครดิตเราก็เสียแล้วแหละ
ค่ะ
นะ จริงๆมีคำแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคิดว่าตัวเองไม่สามารถผ่อนหนี้รถไหวไม่สามารถผ่อนหนี้บ้านไหวก็
ค่ะ อืม
อย่าหนีหนี้นะครับควรที่จะรีบไปเจรจากับสถาบันการเงินมากกว่า
ค่ะ อ๋อก็ประนีประนอมกัน
ค่ะ
ประนีประนอมไป
ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ก็คือก็ต้องบอกว่าทางสถาบันการเงินเองก็ไม่อยากให้มีหนี้เสียเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
รายไหนพอช่วยได้ดูแล้วประวัติในการชำระหนี้ที่ผ่านมาอย่างดีนะครับก็แสดงถึงความตั้งใจในการที่จะชำระหนี้ต่อไปก็อาจจะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะครับในการ
อืม ค่ะ
ยืดระยะเวลาในการผ่อนชำระหนี้ให้เพื่อให้
ค่ะ
อืม
คนนั้นสามารถผ่อนไหว
ค่ะแต่ถ้ามีปัญหาพร้อมกันทั้งบ้านด้วยทั้งรถด้วยต้องจัดการอะไรก่อนคะ
อันนั้นก็อันที่หนึ่ง ต้องเจรจาเลยครับคือ
ทั้งสองทั้งอันพร้อมกันเลย
อย่ามีทัศนคติที่ว่าผ่อนหนี้บ้านอย่างเดียวไม่ผ่อนรถหรือผ่อนหนี้รถอย่างเดียวไม่ผ่อนหนี้บ้านอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผิดนัดหนี้อันใดอันหนึ่งก็ถือว่าเครดิตเราเสียละ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ทั้งระบบเลยของเราอืม
จะไปอยู่ในสมุดพกของเครดิตบูโรเรียบร้อยแล้วทางที่ดียังไงก็ต้องผ่อนให้ได้นะครับรู้ตัวว่าผ่อนไม่ไหวจริงๆก็ไปเจรจาดีกว่าขอ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ประนีประนอมหรือว่ายืดระยะเวลาในการผ่อนชำระหนี้ดีกว่า
อืมอันนี้ถึง
ค่ะ
step ที่ว่าเราเป็นหนี้แล้วแล้วก็เริ่มเครียดแล้วเริ่มชำระไม่ไหวแต่ทีนี้เนี่ยวิธีการทั้งหมดไม่ให้มันเกิด
อืม
step เนี้ยเนี่ยค่ะคือต้องกันไว้ดีกว่าแก้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะวางแผนยังไง
ใช่ครับ การไว้ดีกว่าแก้นะครับก็คือบอกว่าเวลากู้บ้านกู้รถอย่างที่เรา
ค่ะ
ได้คุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมาดังนั้นก่อนจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถอย่ามองแค่ว่าเรามีความสามารถในการชำระหนี้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
ขอให้ไปดูว่าสินทรัพย์ที่เราเก็บออมไว้เนี่ยมีเผื่อที่จะต้องค่าใช้จ่ายในอนาคตไหมนะครับเอาเรียกว่ากู้เต็มจำนวนเนี่ยเวลาอยากจะผ่อนชำระหนี้แน่นอนว่าจะต้องไปรอตอนโบนัสออกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ครับถึงจะมีตังมาแบบหักกลบลบหนี้หรือว่าเอาไปใช้จ่ายในเรื่องต่างๆนานาแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือประเมินตัวเองก่อนว่าเรามีตังเรามีเงินเก็บไว้เผื่อค่าใช้จ่ายอื่นๆเพียงพอหรือยังนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็กันไว้ดีกว่าแก้ถูกต้องเลยครับ
นะคะก็เป็นหนทางนะคะที่แนะนำเอาไว้สำหรับผู้ที่มีค่าใช้จ่ายนะคะค่อนข้างจะเยอะแน่นอนแหละค่ะว่าบ้านนะคะก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะของเราในชีวิตประจำวันแน่นอนแล้วก็ทางฝั่งของรถเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะแต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็ประเมินตัวเองนะคะเป็นสำคัญมากกว่าแหละค่ะว่าความสามารถในการผ่อนชำระของเรามีมากน้อยแค่ไหนนะคะไหวแค่ไหนก็ limit ตัวเองไว้เท่านั้นนะคะเราก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมา
ค่ะ
ลองเริ่มกู้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นผู้กู้ที่ดีนะคะ อย่างที่วันนี้ได้แนะนำกันไว้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะทางด้านของคุณฉัตรพงศ์นะคะ ที่มาให้คำปรึกษาดีๆนะคะ ในวันนี้จากธนาคารกสิกรไทยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะคะ รายการ Money Biz หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราทั้ง 3 คนนะคะ ลากันไปก่อน แต่ว่าอย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่เหมือนเดิมค่ะ เวลา 2 ทุ่ม แล้วเราจะมาอัปเดตข่าวสารกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ